นักเรียนเดี๋ยวคุณครูขอแนะนำวิธีการส่งงานอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับงานชิ้นไหนที่คุณครูส่งไป ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปงานของนักเรียนนะคะแล้วก็แนบไฟล์นะคะแนบไฟล์แล้วก็ส่งไปให้ตรงกับเรื่องที่คุณครูสั่งไป ในระบบสกูลไบต์สมมุติว่าวันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ เจ็ด วันนี้วันที่หก ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ให้เราเนี่ยไปดูในระบบสกูลไบต์วันที่หกว่ามีการบ้านอะไรบ้างสมมุติว่าวันนี้คุณครูสั่งการบ้านสมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าวันนี้คุณครูสั่งการบ้าน นะคะหน้าที่อ่าสามร้อยสมมุตินะคะพอนักเรียนทำเสร็จนักเรียนก็ถ่ายรูปหน้าที่สามร้อยแล้วก็แนบไฟล์ให้ตรงกับเรื่องนั้นมานะคะสมมุติว่าเราจะส่งงานย้อนหลังเราก็ไปดูว่าคลิปนั้นมันเป็นของวันที่เท่าไหร่เราก็ไปหาแล้วก็ถ่ายการบ้านของวันนั้นนะคะ ส่งแล้วก็แนบไฟล์นะคะส่งแล้วก็แนบไฟล์ไป ยังหัวข้อของเรื่องนั้นนะคะเพราะว่าคุณครูต้องการจะเช็คนะคะว่าใครทำงานแล้วบ้างจะตรวจแล้วค่ะจะตรวจงานแล้วค่ะ บางคนมาส่งไม่ได้นะคะบางคนมาส่งไม่ได้คุณครูก็เข้าใจคุณครูก็บอกเสมอใช่ไหมคะว่าคนไหนที่ไม่สะดวกมาส่งก็ไม่เป็นไรแต่นักเรียนต้องทำงานให้เสร็จนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้คุณครูจะทยอยเช็คแล้วนะคะว่าใครทำงานหรือไม่ทำงาน ถ้านักเรียนทำงานไม่เสร็จจะมีผลต่อนักเรียนเวลาเปิดเรียนถูกไหมคะแต่ตรงไหนที่ไม่เข้าใจจริงๆก็ให้เว้นเอาไว้แล้วมาถามคุณครูในช่วงเปิดเรียนถ้าใครไม่ทำมาเลยนักเรียนเปิดเรียนนักเรียนก็ต้องมาย้อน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 ซึ่งมันเป็นงานหนักของนักเรียนนะคะ โอเคไหมลูก หรือถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆแล้วอยากจะทำนักเรียนสามารถส่งข้อความผ่านช่องสนทนาของนักเรียนมาได้มันเป็นการสนทนาส่วนตัวนะคะแล้วคุณครูจะเข้าไปตอบให้นักเรียนนะคะอันนี้ไม่ใช่การสนทนาแบบทั้งห้องนะคะเป็นการสนทนาส่วนตัวคุณครูยินดีที่จะตอบนะคะนักเรียนถามมาได้เลยถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนแต่ไม่ใช่ถามว่าคุณครูคะคุณครูหาข้อนี้ตอบอะไรคะไม่ใช่นะคะเรามาดูนะคะหน้าที่หกสิบเปิดหนังสือไปด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะวรรณคดีจากหน้าที่หกสิบ นะคะอ่ะมาดู ข้อความแรกเลยที่เขาสอนนะคะเขาบอกว่าอย่ายินคำคนโลกนะคะอันนี้เมื่อวานคุณครูพูดไปแล้วใช่ไหมคะมาทบทวนหน่อยนึงนะคะอย่ายินคำคนโลกยินในที่นี้คือคือการได้ยินหรือเปล่า คืออะไรคะ ก็คืออย่าฟังนะคะอย่าฟังถ้อยคำของคนโลภเพราะคนโลภเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักพอนะคะไม่รู้จักพอได้อันนี้แล้วก็อยากได้อันโน้นได้อันโน้นแล้วก็อยากได้อันนั้นนะคะไม่รู้จักจบจักพอนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังถ้อยคำของคนเหล่านี้ โอบอ้อมเอาใจคนนะคะโอบอ้อมเอาใจคนการที่เราจะผูกใจคนนะคะเราก็ต้องผูกด้วยความโอบอ้อมอารีนะคะไม่ใช่ผูกด้วยอำนาจบาตรใหญ่นะคะอันนั้นมันคนละแบบกันอันนั้นเขาอาจจะมาคบกับเรานะคะมาพูดคุยกับเราเพราะเขากลัวเราแต่ถ้าเราโอบอ้อมอารีผูกใจเขาด้วยความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันนั้นคือความจริงใจที่มีต่อกันนะคะ ต่อไป อย่ายนเหตุแต่ใกล้ นะคะอย่ายนเหตุแต่ใกล้คืออะไรคะลูกอย่ายนเหตุแต่ใกล้ ยนยนในที่นี้คืออะไรแล้วจำได้ไหม จำได้ไหมคะ จำได้ไหมลูกยนในที่นี้คืออะไรแล้วคะ ยนในที่นี้ก็คือ การที่เราเนี่ยจะพิจารณาอะไรนะคะเราก็ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ไม่ใช่ตัดสินอะไรเพียงแค่ตาของเราเห็นในชั่วขณะนั้นแต่เมื่อเราเห็นแล้วเราก็ต้องไปสืบสาวหาความมาก่อนว่าอะไรคือต้นเหตุของเรื่องนะคะมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้อย่างไร นะคะ ต่อไป
ครูผมเห็น
นักเรียนพิมพ์มาก็ได้ค่ะได้ยินชัดเจนครับแต่มันสะดุดใช่ค่ะมันสะดุดอ่ะลูกมันไม่รู้ว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไร
ครูครูพูดแบบรัวๆ
อะไรนะคะ ต้นน้ำพิมพ์มาก็ได้ลูกเพราะว่าคุณครูฟังไม่ค่อยได้ยิน
เลยแต่ว่าน่า จะครู
พิมพ์มาพิมพ์มาเร็วคุณครูรออ่านอยู่เร็วๆ มันสะดุดใช่ค่ะของคุณครูมันก็สะดุด เมื่อกี้ครูพูดแต่หน้าจอค้าง แล้วได้ยินไหมคะ ตอนนี้ก็ค้าง มันเกิดมาจากอะไรอ่ะลูก อ่ะสมมุติว่าถ้ามันค้างนะคะหรือว่ายังไง อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันไปก่อนถ้าฟังได้นักเรียนก็พยายามฟังไปก่อนนะคะหรือถ้าสมมุติว่ามันสะดุดมากๆแล้วมันไม่ต่อเนื่องนักเรียนค่อยไปเปิดซ้ำอีกทีนึงนะคะ ค่อยไปเปิดซ้ำอีกทีนึงนะลูก นะคะ โอเค อ่ะเรามาดูต่อนะคะท่านไทยอย่าหมายโทษนะคะท่านไทยอย่าหมายโทษท่านไทยในที่นี้ก็คือพระมหากษัตริย์บทนี้นะคะสอนว่าให้เราเนี่ยจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เพราะถ้าเราคิดร้ายนะคะคิดร้ายมันก็จะเกิดโทษแก่เรานะคะเราก็อาจจะโดนแบบว่าอ่าเป็นยังไงอะ โดนโทษนะคะโดนโทษอะไรแบบนี้นะคะต่อไป คนโหดให้เอ็นดูคนโหดในที่นี้ก็คือคนที่ ดุร้ายหรือเปล่า คนโหดคนโหดไม่ใช่นะคะคือคนที่เป็นยังไงคะลูก
ไม่ใช่ ลำบาก
คนที่ลำบากนะคะคนที่ลำบากคนยากไร้ใช่ไหมคะคนลำบากยากไร้ก็คือสอนให้รู้จักสงสารคนยากไร้นะคะเดี๋ยวต้นน้ำจะเป็นแฟนตัวยงของวิชาภาษาไทยแน่ๆเลยนะคะ ต่อไป เขาบอกว่ายอครูยอต่อหน้านะคะคุณครูบอกแล้วว่าถ้าวันนี้คุณครูแบบมาหน้าสดมาไม่แต่งหน้าไม่ทาลิปแบบมาหัวยุ่งเหยิงมาอยู่ๆนักเรียนบอกว่าคุณครูคะวันนี้คุณครูสวยจังเลยค่ะอันนี้แบบว่าจริงใจไหมคะไม่นะคะแต่ถ้าชมคุณครูยอคุณครูเขาบอกว่าให้ยอต่อหน้านะคะเพราะคุณครูเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ย่อมรู้จักผิดชอบชั่วดีถ้าคุณครูมาไม่สวยแล้วนักเรียนบอกว่าสวยคุณครูก็รู้ว่านักเรียนไม่พูดความจริงถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่งหน้ามาสวยมาก
ครูครับ
อะไรนะลูก
ครูเมื่อ เมื่อกี้ครูค้างแล้วก็ไม่
รอบนี้เสียงมันหายไปเลยอะ ไม่มีเสียงด้วย
มันหายไปเลยเหรอคะ
ใช่
แล้วตอนนี้ได้ยินแล้วยังลูก
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วนะอ่ะเขาบอกว่าเวลายอครูนะคะให้ยอต่อหน้าเพราะคุณครูเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะย่อมรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะว่าอะไรเป็นความจริงอะไรไม่เป็นความจริงบอกแล้วว่าวันไหนแต่งตัวมาแบบว่าหัวยุ่งเหยิงมาไม่แต่งหน้าแต่งตานักเรียนบอกว่าคุณครูครับวันนี้คุณครูสวยจังเลยครับอ่ะครูก็รู้ว่านักเรียนไม่พูดความจริงถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาโยเวลาชมว่าคุณครูครับสวยจังเลยครับนะคะโยต่อหน้าได้นะคะโยต่อหน้าได้
อ้าว ครับ
โยข้าเมื่อแล้วกิจข้าในที่นี้คือใครคะนักเรียน ข้าเนี่ยคือใคร
ตัวเรา
ตัวเรา เวลาโยค่าค่าในที่นี้ก็คืออ่าลูกน้องอะไรแบบนี้นะคะ ลูกน้อง กิจก็คืองานนะคะ
เหรอ
กิจก็คืองาน เขาบอกว่า
ไปละ
เวลา อะไรนะลูก คุณครูไม่ได้ยินเลย
หายอีกแล้วอะ
หายอีกแล้วเหรอ
พิมพ์ก็ได้
ใช่ครับ
นักเรียนพิมพ์มาให้ครูได้ไหมอ่ะ ครูก็ได้ยินแต่เสียง ได้ยินครับ ได้ยินแต่เสียง แล้วตอนนี้เห็นภาพไหมคะ ตอนนี้เห็นภาพไหมลูก
ก็หาย
ผมว่ามันกระตุกอะ
เห็นภาพ
อยู่ที่เน็ตโรงเรียนหรือเปล่า
แต่เน็ตมันสัญญาณมันขึ้นเต็มนะ
กระตุก
แล้วตอนนี้เห็นภาพหรือเปล่าคะลูก
ฝนตกหรือเปล่า
เห็นแล้วไม่กระตุกแล้วตอนนี้
ฝนตกค่ะใช่ฝนตก
ไม่ค่อยกระตุก แล้ว
ไม่สะดุดแล้วครับ โอเค สอนต่อนะคะ อ่ะ ยอค่าเมื่อแล้วกิจเขาบอกว่าเวลาเราจะชื่นชมหรือว่าชมเชยลูกน้องนะคะ ให้ชมเวลาที่ทำงานเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าเราชมไปก่อน โอ้ยคนคนนี้ตั้งใจทำงานจังเลยนะ โยแบบว่าชมเชยไว้อย่างดีนะคะ พอเสร็จงาน งานดันไม่เรียบร้อยแบบเนี้ย ก็เสียหายเสียหน้าถูกไหมคะนักเรียน เขาก็เลยสอนว่าเวลาชมเชยลูกน้องนะคะ ให้ชมเวลาที่งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รู้ว่ามันเสร็จเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง ถ้าไม่ดีให้เพิ่มเติมตรงไหน หรือเราควรจะตักเตือนเขาตรงไหน นะคะ ต่อไป ยอมิตรเมื่อลับหลัง มิตรก็คือเพื่อนนะคะ มิตรก็คือเพื่อน เวลาโยเพื่อนเนี่ย ให้โยเวลาอยู่ลับหลังนะคะ อย่าโยเพื่อนต่อหน้านะ เวลาโยเพื่อนให้โยเวลาลับหลังนะคะ ต่อไป ลูกเมียยังอย่าสรรเสริญ เยียวสะเทินจะอดสูนะคะนักเรียน ตรงนี้ลูกเมียยัง คำว่ายังนักเรียนเห็นไหมเขาทำเป็นตัวหนังสือสีส้มๆอยู่นะคะ ในของนักเรียนนะคะ ยังในที่นี้ก็คือยังมีชีวิตอยู่ ลูกเมียยังมีชีวิตอยู่ อย่าไป เยินโยนะคะ จนเกินไป อย่ายกย่องชมเชยจนเกินไปแบบว่า เอาแค่กลางๆพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชมจนเกินไปเนี่ย ถ้าไม่เป็นความจริงก็จะเสียหน้านะคะ ถ้าไม่เป็นความจริงก็จะเสียหน้า อ่า ต่อไป อย่าชังครู ชังมิตร ชังในที่นี้คืออะไรคะลูก ชังในที่นี้คืออะไรคะ คืออะไร ใครจะชิง ใครจะชัง เป็นยังไง ชิงชังชังก็คือไม่ชอบหรือว่าเกลียดนะคะ อย่าชังก็คืออย่าเกลียดชังครูหรือว่ามิตรสหายนะคะเพราะว่าบุคคลทั้งสองคนเนี้ยเป็นบุคคลที่หวังดีกับเรา ผิดอย่าเอาเอาแต่ชอบนะคะอะไรที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ผิดเราควรทำไหมคะลูก ไม่ควรทำส่วนอะไรที่ดีเราก็ควรจะทำผิดอย่าเอาเราเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นอบตนต่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าคือใครผู้เฒ่าคือใคร ผู้เฒ่าคือใครคะลูก ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าคือใคร
เอ่อ ผู้ใหญ่เหรอ
ผู้ใหญ่ใช่ค่ะก็คือผู้ที่อาวุโสนะคะผู้อาวุโสก็คือให้แสดงกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะต่อผู้สูงอายุผู้เฒ่าก็คือผู้ที่สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่นะคะตายายปู่ย่าทวดอะไรแบบนี้นะคะ เข้าอกเข้าอกอย่าวางใจระวังระไวหน้าหลังเยียวผู้ชังจะคอยโทษนะคะคำว่าเยียวก็คือหมายถึงคำว่าท่านะคะท่าผู้ชังจะคอยโทษก็คือเขาบอกว่าเวลาจะไปไหนมาไหนนะคะจะไปสถานที่ใดก็ควรระมัดระวังนะคะดูหน้าดูหลังให้ดีๆแต่ไม่ใช่มองหน้าทีมองหลังทีแบบนี้นะคะก็คือหมายถึงว่าให้ระวังตัวเองนะคะให้ระวังตัวเองให้มีสติอยู่กับตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะไม่ดูให้รอบคอบเนี่ยอาจจะมีคนเนี่ยมาทำร้ายเราก็ได้นะคะ อย่ากริ้วโกรธเนืองนิดนะคะอย่าหน้างิ้วคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลาในเวลาเราโกรธเราทำหน้าไงคิ้วขมวดแบบนี้ใช่ไหม อ่าแบบนั้นเลยนะคะเหมือนนางยักษ์เลยนะคะเขาบอกว่าอย่ากริ้วโกรธเนืองนิดก็คืออย่าเป็นคนที่โกรธง่ายนะคะเพราะว่าจะทำให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงดูดีหรือดูไม่ดี ดูไม่ดีใช่ไหมคะทำหน้าตาแบบว่าแยกเขี้ยวออกมาได้แล้วนะคะเออต้นน้ำกำลังสาธิตให้ดูอยู่ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะต่อไป ผิวผิดปลิดไปร้างนะคะคำว่าผิวในที่นี้ก็คือมาจากคำว่าผิหรือว่าคำว่าผิว่านะคะผิวผิดก็คือแม้ว่าแม้ว่าอะไรนักเรียนแม้ว่าทำความผิดแล้วนะคะก็จะลบล้างความผิดนั้นให้หมดไปไม่ได้นะคะ ลบล้างความผิดไปไม่ได้แล้วก็ความผิดก็จะมีติดตัวเราอย่างนั้นตลอดไปถูกไหมคะ ทำผิดเราก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดได้นะคะ ข้างตนไว้อาวุธ อันนี้คืออะไรข้างตนไว้อาวุธ คืออะไรคะลูก คนสมัยก่อนนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะ แบบว่ามีอาวุธติดตัวอยู่ใช่ไหมคะเผื่อมีสงครามมีอะไรแบบเนี้ยมีข้าศึกบุกมานะคะเขาจะเอาอาอาวุธเนี่ยวางไว้ใช่ค่ะ
สงคราม
วางไว้ข้างตัวตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อที่จะเวลามีข้าศึกมาเนี่ยได้ว่องไวไง แบบว่ามีอาวุธอยู่ข้างๆตัวนะคะ เวลาฉุกเฉินก็จะได้หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ เครื่องสัพพยุทธอย่าวางจิตนะคะ สัพพยุทธก็คือศาสตราวุธต่างๆ วางจิตก็คือจิตก็คือใจถูกไหมคะอ่าเขาบอกว่าอย่าได้วางใจอาวุธทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าเป็นของมีคมนะคะ มีอันตรายต้องเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ หากไว้เกะกะนะคะ หากวางไว้เกะกะก็จะเกิดอันตรายได้ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ เขาบอกว่าของมีคมหรือว่าสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆ ให้วางให้พ้นมือเด็ก ใช่ไหมคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
ครับ
ใช่ไหมลูก
ครูแต่ เด็กบางที่เด็กหยิบได้สบายๆหยิบง่ายกว่าผู้ใหญ่อีก
อ่า นั้นไงเขาบอกว่าให้เก็บให้พ้นมือเด็ก เพราะบางทีเด็กไม่รู้ไงใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยควรเอามาใช้อย่างไร บางทีก็อาจจะเอามาอ่าเชือดมือของตัวเองก็ได้นะคะ เพราะเด็กไม่รู้ว่ามันคืออะไร คิดทุกข์ในสงสารนะคะ คิดทุกข์ในสงสารก็คือเขาสอนให้เราเนี่ยคิดถึงคิดอยู่เสมอนะคะ ว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นสิ่ง เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะคะ เป็นธรรมชาติของชีวิต แล้วก็สอนให้เราเนี่ยรับความจริงให้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือ คือสัจธรรมของมนุษย์ถูกไหมคะ มีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตายนะคะ ต่อไปอย่าทำการที่ผิดการในที่นี้ก็คืองานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดก็คือโสนนะคะ ว่าควรหลีกเลี่ยงการกระทำนะคะ ที่มันผิดเพราะการทำสิ่งที่ผิดมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็มันอาจจะทำให้ตัวเองแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องนะคะ เดือดร้อนไปด้วยก็ได้ คิดคำนี้อ่านว่าอะไรคำนี้อ่านว่าอะไร
ขวนขวาย
ขวนขวายเก่งมากนะคะ หลายคนชอบอ่านว่าขวนขวายชอบอ่านเป็นสระอัว แต่คุณครูมักจะบอกเสมอว่าคำนี้นะคะ อ่านว่าขนขวายวอแหวนเป็นตัวควบของขอไข่ เราจะสะกดว่าขอวอโอนอขนขอวออายอขวายนะคะ คิดขนขวายที่ชอบก็คือคิดแสวงหาแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ สิ่งที่ชอบในที่นี้ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเราถูกใจ นะคะ แต่มันหมายถึงสิ่งที่ดีงามนะคะ แล้วก็พยายามทำแต่สิ่งที่ดี เพราะว่านะคะ เพราะว่าถ้าหากทำความดีมากๆเนี่ย สิ่งที่ตอบสนองเรากลับมาก็คือความดีนะคะ ความดีก็จะมีมากขึ้น โต้ตอบอย่าเสียคำโต้ตอบในที่นี้ไม่ใช่การเถียงหรือการทะเลาะนะคะลูกก็คือการพูดพูดอะไรไปแล้วต้องรักษาคำพูดถ้าเราไม่รักษาคำพูดก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะคะนักเรียนก็คือมีคำพูดไม่จริงนะคะไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมลูกไม่น่าเชื่อถือนะคะ คนขำอย่าร่วมรักนะคะคนขำอย่าร่วมรักคำว่าขำในที่นี้นะคะก็คืออย่ารักใคร่สนิทสนมกับคนที่มีความลับหรือว่าเป็นคนที่ลับลมคมในนะคะเพราะคนประเภทนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื่อแล้วก็ไว้ใจยากนะคะหายไปไหนหมดแล้ว กลับมาเร็วกลับมา อ่ากลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้ว พิชามนมากแก้วเปิดกล้องดูสิคะ ต้นน้ำน้องใช่ไหม
ผมปรับเป็นกล้องหลัง
อะไรนะคะ กลับ
ปรับเป็นกล้องหลังแล้วเห็นน้องกินข้าวอยู่
กลับมากล้องหน้าเร็ว กลับมากล้องหน้าค่ะกลับมากล้องหน้า อย่าไปรบกวนน้องนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูต่อนะคะพรรคพวกพึงทำนุ ปลุกเอาแรงทั่วตน ยนเยี่ยงไก่นกกระทาพาลูกหลานมากินนะคะส่วนนี้เขาบอกว่าให้เป็นคนที่รักพวกพ้องนะคะแล้วก็ให้เอาเยี่ยงอย่างนกกระทาที่พาลูกหลานเนี่ยมากินนะคะก็คือสอนให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพวกเดียวกันนะคะสอนให้รู้จักเผื่อแผ่แก่พวกเดียวกันระบือระบินอย่าฟังคำก็คือข่าวลือต่างๆอย่าไปฟังเพราะบางข่าวเนี่ยไม่ได้พิจารณาไตร่ตรองมาให้ดีนะคะอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้แล้วถ้าเราไปพูดต่อ คนที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้นะคะอาจจะถูกฟ้องร้องอะไรก็ได้ การจะทำอย่าด่วนได้นะคะการจะทำอย่าด่วนได้เวลาทำอะไรก็อย่าใจร้อนนะคะอย่าแบบว่า ฉันทำอันนี้ฉันก็ต้องได้ผลเลยตอนนั้นนะคะงานบางอย่างต้องใช้ความประณีตพอสมควรต้องใช้เวลานะคะกว่าจะได้ตามที่เราต้องการ อย่าใช้คนบังบท นะคะอย่าใช้คนบังบทก็คืออย่าใช้งานคนที่มีท่วงทีนะคะเป็นความลับเป็นคนที่ลึกลับนะคะอย่าใช้งานคนที่มีท่วงทีเป็นคนลึกลับเพราะว่าคนประเภทนี้เนี่ยเราก็ ไม่น่าจะเชื่อใจได้ถูกไหมคะแล้วเวลาจะใช้อะไรใครนะคะก็ต้องชี้แจงให้ละเอียดละเอียดแจ่มแจ้งก่อน ต้นน้ำหันกล้องกลับมาเร็ว หันกล้องกลับมาหาตัวเอง อ่ะต่อไปนะคะแทนคุณท่านเมื่อยากนะคะก็คือใครที่มีบุญคุณกับเรานะคะเราก็ควรจะตอบแทนบุญคุณนะคะ แล้วยิ่งสมมุติว่าคนคนนั้นที่เคยช่วยเหลือเราหรือมีบุญคุณกับเราเขาลำบากสิ่งที่เราจำเป็นเลยก็ต้องช่วยเหลือใช่ไหมคะเมื่อเขาได้รับความลำบากเหมือนกัน ฝากของรักจงพอใจนะคะฝากของรักจงพอใจก็คือหากคิดจะฝากของรักไว้กับใครนะคะก็ควรจะเชื่อใจว่าเขาเนี่ยจะดูแลของของเราได้หรือนะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือถ้าใครฝากของรักไว้กับเราเนี่ยเราเนี่ยจะเกิดความภาคภูมิใจใช่ไหมคะว่าโอ้นะคะเขาเนี่ยไว้ใจเราแต่คุณครูเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็นไปได้มีใครมาฝากของเราไว้เราควรจะรับไว้หรือเปล่าคะลูก ไม่ควรใช่ไหมคะเพราะบางทีเนี่ยมันจะทำยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น ยืดหลังตรงๆยืดหลังตรงๆเร็วๆจะจบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะลูก เราอาจจะทำของของเขาเสียหายก็ได้ใช่ไหม อ่านะคะเราอาจจะทำของของเขาเสียหายก็ได้แล้วก็ไม่มีตังค์ชดใช้ก็ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบหน้าที่หกสิบสำหรับก่อนหน้านี้นะคะที่สัญญาณมา
ร้อยอีก
อะไรนะลูก
เหลืออีกสองอันไม่ใช่
เหลืออีกสามเหลืออีกหกสิบสอง
อีกสอง
เหลือหกสิบเอ็ดกับหกสิบสองเหลืออีกสองหน้าใช่ไหมคะ โอเค
ไม่ครูเหลืออีกสองประโยคอ่ะเหลือสองประโยค
เหลืออีกสองประโยคคืออะไรลูก อ๋อเฝ้าอ่าเฝ้าเท้านี้ใช่ไหมคะเฝ้าเท้าไทยอย่าทะนงก็คืออย่าทะนงตนภักดีจงอย่าเกียจอย่าเกียจคร้านที่จะจงรักภักดีนะคะอ่าโอเคนะคะขอบคุณมากเลยแสดงว่าดูอยู่นะคะ อ่ะแล้วก็กลับไปทบทวนด้วยนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คุณครูด้วยว่าวันอ่าพรุ่งนี้นะคะถ้าเข้าเรียนน้อยกว่าสิบคนเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นเกมเวลาจบเรื่องแล้วก็จะไม่มีของรางวัลให้แต่ถ้าเข้ามาเรียนนะคะอย่างน้อยสิบคนจะให้เล่นเกมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็จะมีอ่ามีมีรางวัลให้นะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังหาแฟนพันธุ์แท้วิชาภาษาไทยอยู่นะคะจะมีรางวัลให้แฟนพันธุ์แท้รายวิชาภาษาไทยด้วย
เมยครับเมยเมยภาษาแท้
อ่าเดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะรอดูได้เลยมีอาจจะมีไปถึงรางวัลชมเชยก็ได้
อ๋อ
อ่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมที่คุณครูฝากไว้ว่าใครที่คุณครูสั่งงานส่งงานได้ทางไหนคะลูก
ตะกูบิง
อ่าถ่ายรูปแนบมาเลยค่ะให้ชัดเจนบอกเลยว่าลายมือสำคัญมากเลยที่ส่งงานคุณครูมานะคะคุณครูจะให้เพิ่มเติมตอนเปิดเรียนนะคะหลายคนเนี่ยเขียนมาแบบว่า อย่างกับลาย
นายใช่ไหมผมเห็นของนายแล้ว นายถ่ายรูปมาให้ดูแล้ว
ถ่ายรูปมาให้ดูด้วย อ๋อโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ